หมายงามอยู่นี่เนี่ย
งามงามงาม พอดีพอดีพอดีคือปวด
คือว่าอะไรอยู่วะ
ได้
ได้เบอร์ ไอ้เพื่อนเนี่ย
ฮะ
ย้ายใหม่ปะ
ไหนไหนไหน
หมานอยู่ของฮันเนี่ย
มาอยู่
เต็มโมง
กี่โมง
เมื่อละ
ไหวครับหน่อยพด
คืออยู่ป่ะฮันนี่นี่
ต้องลอง มันต้องลอง
โอ้ ได้การอยู่ได้ละ แต่ว่านี่มีทางลงอะไร
เทิงทีเดียว
ฮะ
ขี่ทางเทิงทีเดียว
ยามันไหลไปนี้แล้วเนี่ย นี่ได้อยู่นี่ใช่ไหม ลองเบิ้งก่อน ขณะนี้ก็กำลังย้ายหมายนะครับ
ไหนอะ
ย้ายหมายกันละ ใช่ไหม
ไหนก็หมายนั้นได้จะนี่
หมายเลิกกับหมายนั้น ตอดอยู่ฮะนี่ครับ ไม่ได้ ไม่ติด ตอดตึกตึกอยู่ ไปเรือมองเรืออีก กับติดตามครับติดตามติดตามตอนต่อไป หมายหมายต่อไปจะเราได้ไม่ได้เนี่ยก็ดี ไม่ได้ก็เอามือเท่านั้นละ Mission fail
ไม่ได้
ไอ้โต ไอ้โตไอ้โต
ไม่ได้ตัว ไม่ได้ตัว เฮลเฮลนี่เฮลมือหน้ามือ
น้ำไหลหัวซื้อ
งั้น
บีบี
ถ้าบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ยนะ มันเป็นบ้านจุปีเนี่ย
คลิปนี้ก็เอาไว้สักนี้ครับผม